พอมันได้เสร็จอะมันออกแก๊ง แก๊งก็เลยแบบเอ้ยขอเรียก ซี แปด คืนมันมันดันเอา ซี แปด ที่แบบ ไม่ไม่แต่งไม่จูนอะไปให้เขาอะ แบบเชิงบิดเชิงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำชื่อเสียงผมเสียแล้วบิดของเขาด้วย
อ่า
ผมเลยจะบอกนะว่าถ้าวันไหนผมลาสภาสักช่วงนึงจะไปตีแม่งเนี่ย
มันหมดยุคกูแล้วว่ะ
ถ้าขี่คออะ
ไม่แล้วคนที่ปีนขึ้นมาสูงๆคืออะไรอ่ะ
จะบอกนะว่านี่เป็นยุคของไอ้ตอตติอะไรอย่างงี้
กันดูดิมีคนที่ปีนขึ้นไปสูงๆเลย
ตอตติโทนี่อะไรพวกเนี้ยใช่ปะ
ไปส่งหน่อยได้ไหมคะ
คุณช่วยไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
ได้ครับ พุทธ
พี่
ไป
ต่อเดี๋ยวกูมา
ไปพี่ไป
นี่ไปเลยจะไปเบิกรถดิ
ไปด้วยกันเลยครับไปทั้งคู่เลยครับ
เอา
ขอบคุณครับ พี่เอาอย่างนี้ลาดิ
ไม่เดิน
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
หมอชื่ออะไรครับเนี่ย เป็นแฟนกันเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ฮะ
หมอหัวแดงมีแฟนยังครับ
เออเขา เหมือนกับคุยกับอะไรนะ เอช เอ็น พี อาร์
อ๋อโอเคครับ แม่ง กูตกรุ่นแล้วว่ะไอโบแม่งไม่มีใครคุยกับกูเลยสักบาทอ่ะ มึงคิดว่าไงวะโบ
เดี๋ยวคิดอย่างนั้น เราคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไง เขามีไว้กราบไหว้บูชาไม่ได้มีไว้เล่น อยากลองเล่นไหมล่ะ
ฮะ
นะนะนะแบบอยู่อย่างนี้นะโอเคเปล่าดูเงาเงาไปไหม
อืมมันก็ไม่มีอะไรทำอยู่แล้วอะไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงดูไอ้ลกเดี๋ยวไอ้ลกนั่งสมาธิ
เอ้า
ไอ้วุฒเหม่อแป๊บหนึ่ง
เออขอใส่โลโก้ให้แกงนี้แป๊บหนึ่ง Dion Cruz
ต้องใจเย็นๆว่าไง
นะ มันมีมันมีคนคนหนึ่งชื่อบิ๊กบอสบอสตันแล้วมันใช้นามสกุลผมว่าเท่าเสา
เออนั่นแหละเนี่ย
แล้วทีนี้มันไปอยู่แก๊งโลเปสใช่ไหม คือผมไม่ได้อนุญาตให้มันใช้หรอกนามสกุลอะแต่มันเหมือนเป็นแบบเป็นน้องชายหรือพี่ชายฮังเลไม่รู้
เออ
ฮังเลบอกให้ไปใช้ใช่ไหมโอเคผมก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเกิดไปใช้ ตอนแรกเพราะแต่มันไม่เคยมาเจอผมเลยนะแต่ทีนี้มันไปโลเปสมันเป็นเหมือนคนขายยาให้โลเปสอะ แล้วเอ่อ โลเปสก็เลยออก ซี แปด แต่งเต็มบวกจูนให้ใช่ไหม แล้วก็แบบเออเอาให้แบบดันอาวุธให้อะไรเงี้ย
อืม
พอมันได้เสร็จอะมันออกแก๊ง แก๊งก็เลยแบบเอ้ยขอเรียก ซี แปด คืนมันมันดันเอา ซี แปด ที่แบบ ไม่ไม่แต่งไม่จูนอะไปให้เขาอะ แบบเชิงบิดเชิงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันทำชื่อเสียงผมเสียแล้วบิดของเขาด้วย
อ่า
ผมเลยจะบอกนะว่าถ้าวันไหนผมลาสภาสักช่วงจะตีแม่งเนี่ย
ไม่ต้องล่าเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนั่นแหละเท่าเสาอะ
เอาแม่งเลยปะล่ะ ให้แม่งเปลี่ยนนามสกุล
แต่ระบบมันยังไม่มาไงผมเลยแบบ
ระบบอะไรอะ
ระบบเปลี่ยนนามสกุลเลย
ไม่เราก็ล่อแม่งก่อนเลยเอาแม่งคาตีนก่อนระบบจะมา
ตอนโลเปสก็ล่าไล่ล่าเขาอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ โอ้โห โอ้โห
โอ้โหจานโจหนักเกิน
อะไรอ่ะพอขอปูก็ได้แต่ปู อย่างวะปลาไปไหน
ลอง ลองขอเบอร์ดูไหมครับ
โอ้ย สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ถ้าคุยกับพี่คิวหรือเปล่าชื่อลิลลี่ค่ะ
ไม่ใช่มึง
ค่ะชื่อลิลลี่ค่ะ
ครับ
ชื่อลิลลี่เหมือนกันค่ะ
ชีวิต
ปลอมแปลงบัตรประชาชนโดนจับนะครับ
เปียกปูนค่ะ
ชื่ออะไรนะครับเปียกปูน
โสดไหมคะ
โสดค่ะเจ้หนูเสร็จโสดมาก
เสร็จอะไร
<laughs>
ค่ะเจ้หนูหาคนดูแลอยู่ค่ะ
เจ๊หนูชื่ออะไรครับ
ชื่อเปียก ชื่อเปียกปูนค่ะ เจ๊ชื่อเปียกปูน
อ๋อ อ่ะคนนี้ครับคนนี้คนที่ผมไม่ค่อยคบเนี่ยเขาชื่อขี้เปียกครับ คนทำใจผ้าดวงครับ เอาเหรอ ไปเราไปกันดีกว่าเราไปตามล่าไอ้นี่ดีกว่าไอ้เท่าเสานั่นดีกว่าไป เขาไม่เอาเลยสักบาท
รีบไปล่าคน
เราพี่หญิงในถึงตลอดเลยนะ
เดี๋ยวบอกในวอไอรี่เจอคนนามสกุลเจอผู้ชายที่ชื่อเท่าเสาที่ไม่ใช่หัวล้านนี่ฆ่าให้หมด
เฮ้ยแป๊บนึงนะ ขออ่านอันนี้ให้จบแป๊บนึง
มันมีต้นไม้ให้ปีนด้วยเหรอ
ต้นไม้อะไรวะ
มันอยู่ในทวิตดิ
เออว่ะ
มันนี่ไงใช้ท่าไง
มันปกติมันอยู่แถวไหนอะมึงโทรหาไอ้ฮังเลดิไอ้เหี้ย
ผมไม่รู้เลย
โทรหาไอ้ฮังเลดิ
มันจะใช่แล้วมันขึ้นไปข้างบนเนี่ยอาจารย์อาจารย์เจอคนข้างบน
มันไอ้นี่ไง
มันหมดยุคกูแล้วว่ะ
ไม่แล้วคนที่ปีนขึ้นมาสูงๆคืออะไรอ่ะ
จะบอกนะว่านี่เป็นยุคของไอ้ตอตติอะไรอย่างงี้ ตอตติโทนี่อะไรพวกเนี้ยใช่ไหม แม่งกู
หาทำด้วย
กูตกรุ่นแล้วว่ะกูไปนั่งปฏิบัติธรรมดีกว่าคุยกับหญิงแม่งก็ไม่คุยกับกู มึงคิดว่าไงวะ หรือว่ากูควรเลิกบ้ากามแล้วจริงๆโอ้โห
อาจจะมีแฟนแล้ว
ที่หน้าพวกเราก็ได้นะ
อ้าว
เฮ้ยกูเปิดเพลงพี่ออฟปองศักดิ์ก่อน
หรือว่า
ตะวันยังมีให้เห็นไกลๆ
เรียบร้อยฮังเลไม่อยู่
อึ๊บไง ก็ไอ้อึ๊บเป็นคนนี่ไงในทวิตเห็นโพสต์อยู่น่ะ
ไม่มีเบอร์
น้องอึ๊บเนี่ยรูปภาพ
<sighs> ความเศร้า โอ้โหฉากแม่งโคตรได้เลยว่ะขับรถกลางพระอาทิตย์กำลังจะตก อยู่กับความเหงา
บิวตัวเองบิวตัวเองด้วย
พอมีแฟนแฟนก็เฮี้ยพอไม่มีแฟนก็อยากจะหาแฟน เฝ้าคิดถึงเพียงเธอ ขอได้จิตภาพดวงครับธนพัฒน์ เหมือนเดิมเอ้ยเออไอโจเดี๋ยวต้องส่งเอวาด้วยนะ
ครับ ส่งอะไรอ่ะ
อะไร
เอวาจะไปอยู่กับลูกเลี้ยง
ไม่
ที่เคเค
ไม่ไป
ลูกเลี้ยงที่เคเคลูกเลี้ยงไหนวะ
ลูกเลี้ยงเอวา
โอ
ลูกเลี้ยงเอวา
้ ไม่ไปไม่เอา
นี่มาม่าจะทิ้งหนูแล้วหนูจะกินนมยังไงอะ
มันไม่มี
ขอดาวสิบดวงครับตะวัน
เวลาหนูอยู่ลพบุรีแล้วใครจะพาดนมจากกรุงเทพให้หนูกินนะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็น
คุณยานข้ามจังหวัดเลยเหรอ
ที่จะรักเธอและมีเธออยู่กับฉันเคยฟังปะ
เหรอ
ไม่อยาก ต้องอยู่เพื่อมองเห็นเธอจากไป ฉันรั้งตัวเธอต่อไป ไม่ไหว รู้เพียง วันยังมีให้เห็น